เรื่องของเวทนาทางกายคือความเจ็บปวดนำแข้งนำขานำข้อนำไหล่ เวลาเฮาปฏิบัตินี่ มันบ่อาจสามารถบังคับได้ ให้ทำความเข้าใจกับคำว่ากายนี้ไม่ใช่ของเรา บ่อาจสามารถบังคับให้บ่ให้เจ็บบ่ให้ปวดบ่ให้เป็นนั่นนี่ได้ พลิกออกมาทางปัญญาโลด ว่ามันบ่เป็นของเฮาบ่อาจสามารถบังคับได้ให้เป็นไปได้ดังอำนาจของใจ มันก็ต้องเป็นเครื่องผ่านเป็นธรรมดา นี่คือเรื่องของกายบ่อาจสามารถระงับดับมันได้ดอก ถ้าจะดับได้ต้องดับเรื่องของใจซะก่อน เวลาเฮานั่งภาวนาเนี่ย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ ให้เอาความรู้สึกนึกคิดจดจ่ออยู่ในคำบริกรรมนั่นแหละ นึกถึงหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่แค่นี้ เวลาขามันเจ็บก็แค่รู้ว่าเจ็บ ขามันปวดหลังมันปวด มัน หนักไหล่หนักก้านคอบ่ ก็ให้รู้ แม่นบ่ให้รู้มันก็รู้อยู่ในหั่นแหละเพราะว่ากายมันรู้อยู่แล้ว แต่เฮาเอาความรู้สึกนึกคิดนี่มาอยู่เฉพาะคำบริกรรม ความคิดอยู่ในคำบริกรรมพุทโธ ความรู้สึกเนี่ยอยู่ในลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธร่วมกันให้มันเป็นหนึ่งให้ได้ แล้วประคองวิตก คือพยายามประคองจิตสิเอาตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวนึกคือพุทโธนั่นแหละ ประคองอย่าให้มัน คิดไปทางใหม่ แล้วก็พร้อมกันกับลมหายใจเป็นเครื่องประกอบ สั้นยาวมันรู้ในตัวของเอง จากนั้นคำว่าจะข้ามเวทนาได้ยังไง บ่ต้องไปสนใจมัน ให้ใจนั่นเนี่ยอยู่กับคำบริกรรมความรู้สึกนึกคิดอยู่กับคำบริกรรมกับลมหายใจนั่นเองอยู่แค่นี้ ถ้ามันประคองจิตประคองลมหายใจประคองจิตคือคำบริกรรมคำนึก ลมหายใจคือความรู้สึก ประคองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ต่อมาแต่จิตมันรวมเป็นหนึ่งแล้วโดยขั้นต้น นะอาการปิติก็เกิดนั่น ถ้าอาการปิติไปเกิดแล้วมันก็คอยลึกเข้าลึกเข้า คำบริกรรมหายไป การประคองจิต ลมหายใจหายไป สิมีแต่อาการปิตินั่นมันขาดออกจากความรู้สึก ปวดแข้งปวดขาแล้วฉะนั้นจงใส่ใจในความรู้สึกนึกคิดคือคำบริกรรมกับลมหายใจแค่นั้น แล้วมันสิคอยไหลเข้าไปสู่ ความปิติดอกไหลเข้าไปสู่ความปิติตัดวิตกออกตัดวิจารออก ลมหายใจก็หายพร้อม แล้วอาการปิติสิเกิดซาบซ่านขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาปิติก็ขาดออก ถ้าผู้ใดข้ามปิติได้แต่ว่าปิติได้ข้ามยากๆเด้ เพราะว่าคนส่วนมากสิตื่นปิติ <coughs> สิเว้าแค่ประสบการณ์ในการที่ฝึกมานี่ ปีตินี่เกิดขึ้นได้ยิ่งกว่าห้าอย่างที่เพิ่นว่าขุททกาปีติ พระผรณาปีติ พระโอกันติกาปีตินี่ พระอุพงคาปีติหมู่นี่ สิเว้าว่ามันมีหลายกว่านั้นก็แล้วกัน สิเว้าประสบการณ์ให้ฟัง บ่ได้ยืนยัน บ่ได้ตัดสินไผ เพราะว่าทุกคนเกิดบ่คือกันนะ <coughs> สิ่งที่เป็นมากที่สุดในประสบการณ์การปฏิบัติ แค่ลมหายใจเข้าทีเดียวเท่านั้นแหละ มันได้แล้ว เพราะว่าเฮาผ่านการฝึกมาหลายแล้ว อาการสิเป็น เฮาจับลมหายใจเนี่ย วืดเข้า บ่มีคำบริกรรมด้วยซ้ำนะ บ่ได้มีคำบริกรรม แต่ว่าผู้ที่กำลังฝึกหัดอยู่นั่นน่ะ ก็ต้องมีไปซะก่อน เพื่อเป็นการประคองจิต ประคองความคิด อย่าให้มันถิ่มออกจากพุทโธนั่นเอง หายใจเข้าฟึบทีเดียวมีอาการเสียวที่สันจมูก วาบขึ้นไปสู่ระหว่างหน้าผาก พอจะขึ้นสู่ในระหว่างกลางคิ้วหรือหน้าผาก ซ่านขึ้นบดหัว มีอาการขนหัวลุกบาดนี้ บางทีหลังจากขนหัวลุกเป็นแผงกากซ่าขึ้นมา เป็นแผงกากซ่าขึ้นมาละ หน้ากะหยา หน้าสิเป็นหยาๆ เตอะๆ แล้วคือคล้ายกับมีไฮไต่นำขอบจมูก ไต่ไปตามหู ซอกซอนไปตามหู ตามหน้าตามตาเต็มไปเบิดละ เอาไปมานี่ แต่ว่าเฮาบ่สนใจมัน นี่คืออาการปีติอันหนึ่ง นี่ นั่งแต่ละคราวบ่คือกัน นี่เรียกว่าอาการปีติอันหนึ่ง เมื่อขนหัวหยากากซ่าขึ้นไปแล้ว เฮาก็ประคองแค่ทำความรู้สึกให้รู้ตัวว่านี่คืออาการปีติ แต่ว่าบ่ได้ตื่นเต้น บ่ได้ปรุงหยังแล้ว <coughs> นี่เอิ้นว่าชินแล้ว เอิ้นว่าชำนาญแล้ว แล้วเราบ่ได้สนใจมัน มีแต่เบิ่งความรู้สึกที่มันสิเกิดขึ้นในกายเท่านั้นเอง หลังจากนั้นอาการขนหัวลุกเป็นแผงกากซากปานหญ้าคาเกิดถึงหัวเฮานั่นน่ะ มันค่อยอ่อนลง อ่อนลงแล้ว อีกอาการหนึ่งเกิดขึ้นซ้อนขึ้นมา คืออาการคือลมหัวกุด ลมหมุน หมุนแต่ว่าน้อยๆ หรือจะเทียบอีกอย่างหนึ่งคือว่า เปรียบดุจดังว่าเฮาเอาปลายนิ้วมือนี่ ขีดในระหว่างขอบหัว ขอบหัว หมายถึงเลยใบหูขึ้นมาเด้อ ค่อยๆ ขีดแล้วก็หมุนวนเข้าวนเข้า จนมาถึงที่จอมกระหม่อม หมุนนิ่มๆ มีความรู้สึกนิ่มนวลมากๆ บอกอาการยากคือกันแนวมื้อนี้ หลังจากนั้นที่มันผ่านมาจั่งซี้ฟึบ มันก็ฟึบเข้าไปในระหว่างกลางสมอง อาการนิ่มๆ นวลๆ นี่ฟึบเข้าไปในกลางสมอง เมื่อเข้าถึงกลางสมองแล้ว ก็สิคล้ายๆครับ คือเราเห็นหลอดไฟเนียนๆนวลๆใช่ไหม เป็นคือหลอดไฟมองขึ้นไปในเทิงเพดานกะโหลกบัดนี้เห็นเบิดละบัดนี้ในเพดานกะโหลก รู้ว่าอันนั้นอันนี้เป็นอันนั้นอันนี้แต่ว่าเฮา บ่สนใจมัน เฮาบ่สนใจมันหลังจากนั้นมันก็หายฟึบไปอีกหม่องนึงละ เนี่ยตัดขาดจากร่างกายแล้วไปอยู่กับความ โล่งแจ้งสว่างซื่อๆแต่ว่ารู้อยู่ รู้ว่ามัน คำว่าสว่างหลายคนก็จะไปเทียบกับหลอดไฟมั่ง ไปเทียบกับดวงอาทิตย์มั่งดวงจันทร์มั่งที่จริงมันว่างอยู่ซื่อๆเมื่อถึงเวลาของมันเต็มที่แล้วมันก็ออกของมันเอง ออกมันเอง สมัยเริ่มต้นแรก คือมันออกของมันเองเฮาปล่อย ต่อมาเมื่อมีเกิดอาการชินชำนาญแล้วเฮากำหนดออกได้สิเข้าเนี่ยก่อนที่สิเข้าเนี่ยเอิ้นว่าเข้าอันนี้แหละมันสิชื่อว่าฌานหรือชื่อว่าอัปปนาสมาธิก็แล้วแต่มัน กำหนดว่าเฮาสิทำความสงบจิต1ชั่วโมงเนี่ย คือวิตกไว้ก่อน นึกไว้ก่อนว่าสิเข้าจัก1ชั่วโมงเด้อ2ชั่วโมงเด้อสิออก นะได้ทุกท่าก็แล้วกัน บ่ว่าสิเป็นนั่งไม่ว่าจะเป็นยืน นะแต่ว่าเดินยากอยู่ เดินนี่อาศัยความชำนาญอีกแบบนึง แล้วก็นอนสามท่านี่ยืนนั่งนอนในสามท่านี่แต่ว่าอาการปิติที่เว้ามานี่ ที่อธิบายมานี่ บ่ได้เกิดคือกันทุกครั้งแม้ขณะทำในวันเดียวกัน ทำอยู่ในวันเดียวกันนี่เอาชั่วโมงนี้ ก่อนที่เฮาสิออกจากห้องมานั่น ในขณะนั้น <coughs> คือลุกขึ้นมานั่ง เอา ตี 3ตรงให้ออกนี่เฮานึกไว้แล้วตี 3ตรงให้ออก ตี 3ตรงเป๊ะออกเลยบ่ขาดเขินจักน้อยหนึ่งออกหมายถึงออกจากตัวนี้ นั่นแหละ ต่อมาหลังจาก ฉันเข้าแล้วบัดนี้ ก็เข้าไป ส่วนมากสิเดินจงกรมส่วนมากกว่าเดินนิดๆหน่อยๆ ต่อมาก็เข้าไปนั่ง อาการปิติบางอย่างบ่ได้เกิดแบบเก่าเด้ บ่ได้เกิดแบบเก่านี่ขนาดอยู่ในมือเดียวกัน บ่ได้เกิดเป็นแบบว่าแบบที่อธิบายไปเมื่อกี้ อาการ หายใจเข้าฟึบ ทีเดียวเท่านั้นแหละแสงสว่าง ปัวขึ้นมาเลย ชวดขึ้นมาเลยแบบนี้ นั่นแหละแล้วเราก็บ่ได้สนใจกับมันแล้วเราก็ปล่อยมันเข้าไปลึกไป ปล่อยไปคือเก่านั่นแหละคือไปทำความสงบมันเอง กำหนดไว้ว่าเอ้า30นาทีออกมาเด้อนี่มันก็ออก ยืนก็คือกันยืนก็เฮ็ดได้ยืนนี่บุ้ยเบิดแข้งเบิดขาพุ่นละ ไอ้ความขนลุกขนพองเบิดแข้งเบิดขา ไหลฟึดขึ้นมาฮอดสุดหัวพุ่น <coughs> นั่นแหละ ทีนี้บางทีมันเกิดอาการโยก โยกหน้าโยกหลัง แล้วเราก็ควบคุมมันได้ว่ามึงอย่าโยกหน้าโยกหลัง มันก็โยกซ้ายโยกขวาบัดนี้เอียง แล้วมันก็หมุนบัดนี้ ต่อมาเราปล่อยเลยบัดนี้ ปล่อยมันเป็นไป มันก็เข้าสู่จุดสูงสุดของมันเอง สูงสุดคือดับไป บ่ฮู้จักฮอดความรู้สึกหยังพุ้นล่ะ มันไปอีกแบบหนึ่งแล้ว กำหนดไว้ 30 นาที จั่งซี้ 30 นาทีมันก็ออก นี่สิอธิบายเรื่องของปีติ ปีติ <coughs> บางทีบ่มีการบริกรรม บ่มีการภาวนาดอก แต่ว่าเป็นการนั่งนึก นึกระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แค่เหลียวเบิ่งหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พับ น้ำตาไหลโลด ซึมพึบเข้ามาทันทีเลย อึกเข้ามาเลย นี่ก็ปีติคือกัน แหงนหน้าเบิ่งหน้าพระพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นอาการนี้ออกมาทันทีเลย ฟึบ มีเกิดความลึกซึ้ง นึกถึงคุณของเพิ่น บ่แม่นนึกแต่ว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาเด้ ที่แปลออกมาแล้วว่าพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ บ่ได้ว่า แต่บ่ได้นึกแค่นี้เด้ นึกยิ่งกว่านั้นเข้าไป ลึกล้ำเข้าไป ตั้งแต่สละชีวิตให้แก่สรรพสัตว์ สละชีวิตให้เสือกินมั่ง สละชีวิตเป็นทานกับหมู่เหล่าฤาษีมั่ง สละชีวิตสมัยเกิดเป็นพญากวางทองมั่ง สละหยังหลายอย่างระลึกมาระลึกมาแล้วมันสะอื้นตื้นตันเข้ามาทันทีเนี่ย นี่ก็เอิ้นว่าอาการปีติ ทางโลกเขามาเห็นกันเขาว่าไห้ โอ้ย ไห้เป็นบ้าแล้วพวกนั้น กรรมฐานบ้า ไห้แล้ว นั่นแหละ นี่คืออธิบายอาการปีติที่ว่าเคยเป็น มันมีความละเอียดลึกซึ้งที่ยากจะอธิบายมา การอธิบายความรู้สึกเป็นของยาก ผู้ใดเป็นแล้วก็รู้หน้า <coughs> เนี่ย อาการนี้ก็เป็น ซึกตื้นตันเข้ามาเลย น้ำตาไหลทั้งใน คึกเข้ามากึกจุกอยู่ในคอนี่ นี่อยู่จอกหลอกมั่งนี่ อยู่จอกหลอกนี่ ใต้ลูกกระเดือกนี่ มันสิขึ้นจากภายในซะก่อน ภายในใจเฮานี่ เป็นใจนี่ ระหว่างกลางอกเลยนี่ มันฟูขึ้นมาแล้วมาคากึกอยู่ในระหว่างจอกหลอกคอใต้ลูกกระเดือกนี่ แล้วก็ตื้นตันอยู่หั่นแหละ เฮาก็พยายามบังคับมัน บังคับบ่ให้มันเป็นน้ำตาไหล แต่ว่ามันไหลทางในแล้ว มันซึ้ง อันนั้นมันลึกซึ้ง มันนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ นึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระมาตั้งแต่พระอัญญาโกณฑัญญะพุ้น เป็นสงฆ์สาวกองค์แรกในพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ยืนยันในคำสอนในอริยสัจสี่ของพระศาสดาเนาะ นี่มันก็เป็นกึกขึ้นมา ไล่มาเท่าๆ ที่จำได้ ไล่มาเรื่อยๆคำว่าไล่นึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บางที่นึกถึงพระพุทธเจ้าล้วนๆก็มี ต่อมาก็นึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของแต่ละพระองค์พระองค์มา องค์นั้นเนาะเป็นพยานพระสุรภีเป็นพยานให้พระพุทธเจ้าองค์นั้นเนาะคิดไปนึกไปนึกไปเกิดความปลื้มปิติขึ้นมา บ่ได้ใส่คำบริกรรมภาวนาแต่ว่าใส่วิธีการนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทั้งหมดนั่นเอง ไล่มาไล่มาก็มานึกถึงคุณหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ต่อมาก็มาระลึกนึกถึงหลวงปู่บัวหลวงตามหาบัวนี่แหละ แล้วก็มาหยุดกึกน้ำตาคลอเบ้าอยู่นี้บาดนี้ปึ๊กเข้ามานี่ เห็นปั๊บทันทีเลยนั่นเกิดเป็นภาพขึ้นมาบาดนี้ก็ลึกซึ้งละเอียดอยู่ในนี่อันนี้คืออาการปิติทั้งนั้นแหละ อันเห็นนั่นเห็นจริงๆนั่นแหละแต่เรื่องมันบ่จริงดอกก็เพราะเห็นเพิ่นอีหลีนั่นแหละเราเห็นทั้งในของเฮาเอง เรื่องเห็นนี่คือพูดถึงอาการปิติ <coughs> แล้วว่าแสงสว่างก็เกิดขึ้นในใด แล้วก็พระ เอิ้นว่า กายลอยขึ้น ก็เคยลอยมาแล้วแต่วันนี้เคยลอยในท่านั่ง พูนอยู่ในป่าผู้เดียวเด้อันนี้น้ำป่าอ้อยอยู่ป่าอ้อยก็มีเถียงนาก็มี อยู่ป่าในถ้ำก็มีแล้วแต่มันสิเป็น นี่ เป็นลอยจริง ลอยครั้งแรกอยู่เถียงนา แต่ว่าตกใจเศร้าหาหม่อง นั่นแล้วเศร้าหาหม่องสิซอยเจ้าของนั่นพอตอนนึกว่าเอ้ยเทื่อเดียวเทื่อเดียวแล้วลงพร้อมพื้นละเปิงลงละ นั่นแหละฝึกไปฝึกมามันก็ชำนาญมันก็ชินของมันเอง ในสุดท้ายแล้วมันก็แค่นั้นแหละอิหยังก็ดี นี่คืออธิบายอาการปิติที่เจ้าของเป็นมาเด้ บ่ได้ยืนยันตัดสินว่าจะไปเทียบกับไผ เพื่อมีบางคนมันเป็นแบบนี้ ก็ขอให้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแค่ปิตินี่เอง เฮาต้องพยายามทำความรู้สึกผ่านมันให้ได้ คืออย่าสนใจมันเข้ามาปรุงแต่งว่าเฮ้ยมันแม่นหยังวะ บางคนเป็นคือแต่ของเองนี่แหละ บ่ว่าแต่บางคนหรอกเพราะว่ามันบ่ไปรู้ในความรู้สึกนำเขาดอก เหลือแต่ลมหายใจ เป็นคล้ายๆไหลเข้าไหลออกก็เป็น <coughs> เป็นแบบนั้นก็เป็นคือฟ้าเหลื่อมนี่ก็เป็นพึบพับพึบพับอยู่ขอบตา ขอบตาขอบตาซ้ายขอบตาขวาเป็นสายฟ้าแลบพรึบพรึบข้างนั้นพรึบข้างนี้บ่แม่นมาแต่สายเด้แสงมันก็มี สว่างไสวพรึบมาสว่างไสว เฮาก็เบิ่งเสยอยู่หั่นแหละคือบ่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าตอนที่เป็นครั้งแรกมันก็ตะโดนคักก็เนาะ ตอนนี้เป็นครั้งแรกตื่นอยู่ ก็หาคำตอบในตัวเองอยู่ แล้วก็ไปถามผู้เพิ่นรู้ เพิ่นก็เว้าให้ฟังแบบนี้ เพิ่นก็เว้าเปรียบเทียบเอาเด้อ เนี่ย เพิ่นก็เว้าให้ฟังแบบนั้นแบบนั้น เฮาก็คลายความสงสัยในว่า อันนั้นมันเป็นอันนั้น อันนี้มันเป็นอันนี้ อ๋อ เนี่ย บัดนี้ก็บ่สนใจมัน นั่นแหละ ทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้ชิน เมื่อชินแล้วมันก็ผ่านเองดอก ภาษาแนวจั่งซั้น เอาไปเอามาเลยเป็นของเล่นของหยังไป ส่วนนิมิตต่างๆ ก็เกิดกลายเป็นของแถม เห็นนั่นเห็นนี่ มันก็เห็นเบิดนั่นแหละ เห็นจนว่าบ่จักเว้าแล้ว แค่นั้นแหละ เห็นแล้วก็ดี เห็นเบิด ถ้าว่าเห็นนี่ เห็นไปตามนั่นแหละ <coughs> หลายๆ อย่างในนรก ในสวรรค์ ในคนตายแล้ว ในผี ในเปรต ในสิ่งที่มาสัมผัส ในขณะปัจจุบันทุกวันนี้ก็คือกัน ก็แค่นั้นแหละ เห็นแล้วก็แค่นั้น บางคนว่าเห็นผีให้เฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ เอาจั่งซี้ ตัดสินใจว่า มาดีก็เอาบุญให้ มาร้ายก็เอาบุญให้ แต่บ่มีแนวแก้นะ ขอบุญที่ข้าพเจ้ากระทำทั้งหมดนี้จงมีแด่ท่านผู้นี้นั้นด้วย คิดแค่นี้ แต่ผู้ใดไปเห็นผีเห็นเปรตในนิมิตก็ตาม หรือบ่นิมิตก็ตาม ย่างไปตามถนนหนทางมันพะเวิงมานั่นน่ะ ขอบุญนี้ที่ข้าพเจ้าทำมานี่จงถึงแด่ท่านผู้นี้ เด้อ ตาสิน มันสิแม่นบ่ล่ะ มันสิบ่เอิ้นหาของขลังซะบ่ มันได้ของขลัง กา กาบักแฮงมันได้ของขลังเพิ่น <laughs> อันนี้ได้ของขลังกันผีได้เด้ มันเป็นตาย้านกว่าผีอีก กา กาขึ้นแล้วเนาะ ป่าลาบแม่นบ่ <laughs> เสือสงขาดเบิดแล้ว ถ้าแบบนั้นแหละเนาะ มันเป็นตาย้านเด้ ตาสิน เปื่อยยำยางเพิ่งเบิ่งมาใส่เฮาเด้ <laughs> ออกจากสมาธิอยู่เทิงนั่นตกใจ บ่ได้ย้าน แต่ว่าตื่น จักว่า นั่งเก้าอี้เด้ นั่งสมาธิอยู่ใน นั่งอยู่ทางจงกรม ของเอาเก้าอี้ไปไว้หัวสุดจงกรมทางนั้น เอา 2 ชั่วโมงออกเด้อจั่งซี้ เฮาก็ค่อยๆ มืนตาออก ค่อยๆ ถอน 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 ถอนออก เนาะ ตาบักใหญ่ ห้ามฟุตบอลนี่เว้ย มันเอามาจุใส่ตาเฮาไว้แม่นฮ้องเวิร์กขึ้นบักแฮงแล้ว ตื่น บ่แม่นเด้บ่ตื่นน่ะ เพิ่นก็หัวเราะเฮา อาก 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 อากไปแล้วก็มึงนำเอาศอกนำเพิ่นติ นำจั่งใดมันลอยขึ้นทางฟ้า <laughs> เทวดา จักว่าล่ะ เทวดาเขามาหยอก มันบ่แม่นผีดอก คำว่าผีของเฮานี่คือพวกเทพเทวดาอินทร์พรหม เฮาเอิ้นผีเบิด พระพรหมก็ผี พระอินทร์ก็ผี จักบ่ คนที่ตายแล้วเอิ้นผีเบิด <laughs> บ่แม่นพระตาย จักว่า แต่พระตายเอิ้นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นเฮาบ่ได้เอิ้นคนเด้ <laughs> แต่พระก็เอิ้นพระ จักว่าล่ะ พระอรหันต์จั่งซี้ อันนั้นเพิ่นบ่แม่นคนแล้วเด้ เพิ่นเป็น บ่มีแนวเปรียบแล้ว ตกใจก็ตกใจอยู่ เวลามันเพิ่งเบิ่งมาใส่นี่ หาเรื่องก็ตกใจอยู่นำหมู่นี้ละ โอ้ย กูเตือนกูถีบเด้ว่าซั่น <laughs> ก็มีเด้อ ผู้ใดสิมาหลอกก็ระวังดีๆ <laughs> เพิบขึ้นมาก็ตีนไปพร้อมโลดก็มีเด้ ก็เพิ่นสิหลบทันจัก นิทานจริงเด้ เราแม่นนิทานแต่งเอาเด้ <laughs> จั่งซั้น มีเบิดนั่นแหละ อยู่นี่ก็ตื่นอยู่เรื่อยอยู่ มึงเอาดีๆ เด้อว่ะ <laughs> บางทีก็บอก มึงเอาดีๆ เด้อ หากกูพุ่งไฟใส่นี่มึงหมุนเด้ว่ะ <laughs> มันกูตื่นแฮงกูก็เป็นไปเบิดเด้ มันยังว่ามันเป็นเอาเองว่ะ เขาบ่จักปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ดอก เทวดานี่รุ่นเก่า ฮู้จักว่า บาดกูเอฟเฟกต์ใส่ไฟพุ่งไปนี่มึงไหม้เด้ว่ะ นั่นแหละ บางทีเฮาก็ทรงอารมณ์อันใดอันหนึ่ง เอิ้นว่าอยู่ในฌานเนาะ เป็นปกติของเฮาอยู่แล้ว บางทีก็นึกถึงภาพ สีเขียว สีเหลือง สีแดงนะ เขียว เหลือง แดง ขาวมั่ง เอิ้นว่าเป็นวิหารธรรมของเฮาเอง <coughs> แล้วก็แสงสว่างมั่ง นึกถึงแสงสว่างมั่ง เขียว เหลือง แดง แสงสว่าง นี่นึกไป แล้วก็นึกภาพน้ำจั่งซี้ก็นึกถึงได้ น้ำที่เป็นก้อนแล้ว ที่เป็นแว่นแก้วแล้ว เป็นรูปทรงกลม บ่แม่นกลม จักว่าหลายๆ คนสิเข้าใจว่ากลมนั่นก็สิเป็นมีขีดวงคือเงินบาท บ่แม่นแนวนั้น ทรงกลมมันออกแสงสว่างวูบวาบ นั่นคือเป็นที่อยู่ของเฮา บางทีก็อยู่ในแบบนั้น บ่ปล่อยไป นี่แหละจึงบอกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยเล็งอยู่ในธรรมตลอดเลย เอาอันใดอันหนึ่งก็ได้ วิหารธรรม วิหารธรรม <coughs> ว่าเล็งอยู่จั่งซี้ เดี๋ยวก็รู้เองน่า คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มาสะสมไว้ มาซุมื้อซุมื้อก็ค่อยเข้าใจแล้ว มันก็ถิ่มกิเลสอยู่เฮือนเองดอก ถิ่มความอยากอยู่เฮือน หูก็บ่ได้ยินเรื่องนั้นเรื่องนี้ เว้าพื้นกัน ด่ากัน จ่มกัน มาเฮามาแต่วัดจั่งซี้ มันมีตั้งหลายอย่าง เฮาเสียสละการฆ่า เฮาเสียสละในกิเลสห้า ศีลห้านั่นเองหนึ่ง เฮามาได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เป็น ฟังแล้วก็เกิดความสบายใจมั่งเนี่ย บ่แม่นว่ามาบ่ได้หยัง ก็บ่ได้แล้ว บ่แม่นไปหาไต่กบ แม่นบ่ล่ะ แต่ไปหาไต่กบไต่เขียดก็คนละอย่างกันอยู่เว้ย อันนี้คือว่ามาแบบนี้ มาบ่ได้หยังเลย ได้ละความโกรธออก ได้ละความโลภออกในขณะนี้ ในขณะนั่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ได้เกิดความปลื้มใจ มันบ่ได้หยังเลยดอก เฮาสูญเสียความอาฆาตบาดหมาง เฮาสูญเสียความอยากฆ่าคน จักว่าล่ะ มันบ่ได้ นี่เกิดความสบายใจ มันก็ค่อยสะสมไปนั่นแหละ มันจะค่อยเป็นไป หนึ่ง ขันติ มีความอดทนในการนั่งพลิกพุ้นพลิกพี้ เนาะ อดทนในการนั่งพลิกพุ้นพลิกพี้ว่าซั่น จักมันได้หานี่หยังเนาะ <laughs> <laughs> แต่ว่ามันก็มีความเพียรพยายามที่อดเอา อดเอาตัวเพียรหยังโอ้ยยามใดสิเลิก <laughs> แม่นบ่ มันก็เป็นไปของมันจังซั่นล่ะ จักหน่อยก็เลิกซื่นนี่ก็โอ้ยถ้าว่าเลิกได้ซื่นเด้เนาะ ถ้าเว้าธรรมะละเอียดลึกซึ้งให้งงักงงัก เป็นจังซั่นแหละ อีเตี้ย มึงอยู่ใกล้ๆมึงก็มาเด้อบัดนี้ เข้าใจว่าล่ะ โอ้ยกูคิดฮอดมึงผู้เดียวเด้อมึงรู้จักบ่ <laughs> มึงบ่คิดฮอดกูบ่ <laughs> จังซั่นแหละไปเมื่อ